ฮัลโหลสวัสดีครับผมภูมินะครับผมและตอนนี้นะภูมิก็มาอยู่ที่คลินิกทันตกรรมนะครับผม101 Smile Dental Clinic นะครับผมและคลิปนี้นะภูมิก็จะพาทุกคนนะครับเข้าไปชมบรรยากาศข้างในคลินิกนะครับผมว่าสะอาดแล้วก็น่าใช้บริการหรือเปล่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยครับ โอเคครับทุกคนครับและตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ข้างในของคลินิก 101 Smile Dental Clinic เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับให้ดูนะครับว่าภายในคลินิกนะครับผมบรรยากาศเป็นแบบไหนนะครับผมสภาพแวดล้อมดูสะอาดหรือเปล่านะครับผมมีอะไรบ้างนะครับชั้น 1 ชั้น 2 นะครับผม อันดับแรกนะครับทางคลินิก 101 Smile Dental Clinic นะครับผมเมื่อเราเข้ามาข้างในคลินิกนะครับเขาก็จะให้เรามาที่โซนล้างมือตรงนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสะอาดปลอดภัยมากๆเลยนะครับก่อนที่จะใช้บริการเราต้องมาล้างมือก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเขามีบริการเป็นผ้าแอลกอฮอล์นะครับผมใช้สำหรับเช็ดฆ่าเชื้อโทรศัพท์นะครับผมหรือว่ากระเป๋าตังค์ที่เราอาจจะจับต้องนะครับก่อนที่จะขึ้นไปทำการใช้บริการนะครับผมเขาก็จะมีบริการแบบนี้นะครับให้ โซนตรงนี้นะครับเป็นห้องน้ำของทางคลินิกนะครับผมเราก็จะมาดูกันว่าข้างในห้องน้ำของคลินิกนะครับสะอาดหรือเปล่านะครับผมน่าใช้หรือเปล่านะครับเราก็จะไปดูกันนะฮะผมจะรีวิวหมดเปลือกเลยนะครับ จะไม่มีกั๊กไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมสะอาดบอกสะอาดน่าใช้บอกน่าใช้สกปรกบอกสกปรกนะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำของคลินิกนะครับผมเปิดเข้ามาข้างในก็รู้สึกว่า สะอาดนะฮะสะอาดจริงๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้กักเลยนะครับผมก็จะรีวิวไปตามที่เห็นนะครับก็ประมาณนี้นะห้องน้ำของคลินิกนะ ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งของคลินิกจะเป็นโซนเกี่ยวกับเคาน์เตอร์นะครับเป็นหน้าเคาน์เตอร์ให้บริการลูกค้าก่อนที่จะขึ้นไปทำฟันข้างบนนะครับก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันนะครับว่าข้างบนนั้นจะเป็นยังไงนะครับผมไปครับโอเคครับทุกคนครับและตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาตรงบนชั้น2ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะชั้น2นี้นะครับเขาก็จะแบ่งห้องทำฟันนะครับเป็นประมาณ 3-4 ห้องเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเขาไปถ่ายสักห้องนึงนะครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่าเครื่องมือและอุปกรณ์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับสะอาดหรือเปล่านะครับผมน่าใช้บริการหรือเปล่าน่ากลัวหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราจะขออนุญาตคุณหมอนะครับเข้าไปถ่ายข้างในกันสักนิดนึงนะฮะ โอเคครับทุกคนครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับภายในของคลินิก 101 Smile Dental Clinic นะครับ 101 Smile Dental Clinic นะครับผมจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับ BTS บุญวิถีนะครับผมออกประตู3ครับเดินลงมาเพียงแค่ประมาณ1นาทีเท่านั้นนะครับผมคลินิกจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับหรือว่าถ้าใครเอารถยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์มานะครับทางคลินิกเขามีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าลานจอดรถของคลินิกอยู่ตรงไหนนะครับก็ขับเลยป้ายรถเมล์ไปอีกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ทำการเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับลานจอดรถของคลินิกก็อยู่ทางด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น แผนที่ให้ดูแล้วกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับข้อมูลการติดต่อสอบถามนะครับผมจะขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมข้อมูลการติดต่อสอบถามของคลินิกนะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Line หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับผมภูมิก็จะขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะฮะสำหรับใครนะครับมีเพื่อนชาวต่างชาติที่อยากจะมาทำฟันหรือว่ามาตรวจฟันนะครับก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับทาง 101 Smile Dental Clinic นะครับสามารถพูดได้ทั้ง3ภาษาเลยนะไม่ว่าจะเป็นจีนอังกฤษแล้วก็ไทยนะครับผมพูดได้หมดเลยนะครับสามารถใช้ทั้ง3ภาษาสื่อสารกับคุณหมอได้นะครับเรียกได้ว่าการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับติด BTS นะครับผมก็สามารถเดินทางมาได้นะฮะแล้วก็คุณหมอนะครับจะอยู่ประจำที่นี่เลยนะฮะทางเจ้าหน้าที่หรือว่าพนักงานนะครับเขาก็จะแจ้งวันเวลาที่คุณหมออยู่ให้ชัดเจนเลยนะครับมีปฏิทินของหมอแจ้งให้เราทราบก่อนนะครับก่อนที่เราจะนัดคุณหมอนะครับผมเรียกได้ว่าที่นี่สะดวกนะครับครบครันนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามาที่แล้วน่าใช้บริการนะครับผมไม่น่ากลัวนะครับจริงๆว่าผมเป็นคนที่กลัวหมอฟันมากนะครับแต่ว่าพอได้มาถึงที่นี่แล้วคุณหมอนะฮะพูดจาดีมากนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าใจดีมากๆด้วยนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับข้อมูลติดต่อสอบถามนะครับผมจะขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับผม ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับเผื่อเป็นทางเลือกนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องฟันหรือว่าการทำฟันนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ